สะเทือนทั้งเกาหลี พระนางตัวท็อปโคจรมาเจอกัน คู่นี้คือที่สุดแล้ว วันนี้ 26 สิงหาคม 65 สื่อเกาหลีใต้รายงานว่า ซุปตาร์สาว อีจีอึน หรือไอยู กำลังพิจารณาบทนำในซีรีส์เรื่องใหม่เรื่อง Life ที่คุณ อิมซัมชุน เขียนบทจาก When the Camellia Blooms จะกำกับโดยคุณ คิมวอนด็อก จาก My Mister เป็นเรื่องราวของการคลี่คลายชีวิตของเด็กหนุ่มเด็กสาวที่น่ารักในช่วงเวลาของสี่ฤดูกาล โดยจะมีกำหนดออนแอร์ครึ่งหลังของปี 2023 หรือต้นปี 2024 ล่าสุดมีรายงานเพิ่มเติมว่าซีรีส์เรื่องนี้พระเอกซุปตาร์ พัคโบกอมก็กำลังอยู่ในการพิจารณาบทนำเช่นกัน ซึ่งทั้งคู่เคยได้ร่วมงานกันในละคร โปรดิวเซอร์ อย่างไรก็ตาม คงต้องรอทางต้นสังกัดของทั้งคู่ออกมาแถลงการณ์อย่างชัดเจนอีกครั้ง แต่บอกเลยว่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ และคอซีรีส์สุดๆ